เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่นวันนี้เป็นเรื่องของการใช้ลำน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณที่ไหลผ่านจังหวัดนนทบุรี เป็นที่ขึ้นลงของเครื่องบิน เนื่องจากในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ราวปี พ.ศ. 2484 กองทัพญี่ปุ่นได้เข้าทำการยึดสนามบินดอนเมือง เพื่อใช้เป็นฐานที่ตั้งของกองกำลังทางอากาศของญี่ปุ่น ทางรัฐบาลไทยจึงได้ใช้น่านน้ำบริเวณลำน้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดนนทบุรี เป็นที่ขึ้นลงของเครื่องบิน บริเวณดังกล่าวจึงถูกเรียกว่าสนามบินน้ำ แต่เดิมรัฐบาลมีความคิดว่าจะใช้ลำน้ำเจ้าพระยาช่วงระหว่างตลาดปากเกร็ดจนถึงแยกวัดสนามเหนือ เป็นที่ขึ้นลงของเครื่องบิน แต่เนื่องจากลำน้ำสั้นและแคบเกินไป จึงเปลี่ยนไปใช้ลำน้ำบริเวณตอนใต้ของอำเภอปากเกร็ด ระหว่างวัดเชิงท่า ตำบลท่าทราย และวัดแคนอก ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เนื่องจากลำน้ำตรงและกว้างพอที่เครื่องบินจะขึ้นลงได้สะดวก รวมระยะทางวิ่งประมาณ 2 กิโลเมตร บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดเชิงท่าและวัดแคนอก จะมีทุ่นปักธงสีแดงเพื่อกำหนดแนวเขตของสนามบิน และบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าอาคารสำนักงานการบิน จะมีทุ่นขนาดใหญ่เพื่อให้เครื่องบินลงจอด เมื่อเครื่องบินมาจอด จะมีเรือยนต์มารับผู้โดยสารจากท่าเรือหน้าอาคารสำนักงานการบินไปขึ้นเครื่อง หรือไปรับผู้โดยสารจากเครื่องมาท่าเรือหน้าอาคารสำนักงานการบิน ปี พ.ศ. 2489 สนามบินน้ำยุติลง และกลับไปใช้สนามบินดอนเมืองเหมือนเช่นเดิม เนื่องจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง
และต่อมาในปี พ.ศ. 2501
กรมการขนส่ง กระทรวงคมนาคม ได้ทำการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด รวมทั้งอาคารสำนักงานการบิน ให้อยู่ในการดูแลรักษาของกรมพลาธิการทหารบกจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรก็ตาม เรื่องราวของสนามบินน้ำยังคงทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนนทบุรีได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของคนนนทบุรีที่ว่าครั้งหนึ่งจังหวัดนนทบุรีเคยมีสนามบินน้ำ ก่อนจบรายการในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในทุกช่องทางของห้องสมุดมสท เพื่อร่วมสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของท้องถิ่นในรายการเสน่ห์ท้องถิ่น ทุกวันที่ 24 ของเดือนเวลา 19 นาฬิกา พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม